โคตรของโคตรดราม่าครับ โคตรของโคตรเสียดายก็ว่าได้ครับ คือ ต้องบอกว่า จริงๆเกมนี้จะบอกว่าเข้าข้างตัวเองก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าลิเวอร์พูลควรจะมี อะไรมากกว่าการไม่ได้แต้มเลยสำหรับเกมนี้ครับ เพราะว่า พยายามแล้วครับ พยายามสู้อย่างสุดชีวิตแล้วนะครับ แล้วก็ ทำได้ดีด้วยครับ โอเคล่ะ ครึ่งแรกอาจจะดูเป็นเกมของซิตี้แล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นประตู แต่ว่าครึ่งหลังก็ต้องยอมรับว่าเป็นเกมของลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เน สล็อตเองก็พยายามปรับพยายามแก้แล้วลูกทีมก็ลงไปแล้วก็ตอบสนองแล้วก็ทำได้ดี ครึ่งหลังเป็นเกมที่ลิเวอร์พูล ทำได้ดีมากๆแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยครับ ผมมองว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลควรจะ มีรางวัลอะไรปลอบใจบ้างครับ ไม่ใช่การไม่มีสักแต้มเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่า สุดท้ายแล้วเมื่อ ซิตี้มีโอกาสซิตี้ก็สามารถลงโทษได้ทุกทีมอยู่แล้วครับอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันถึง หลังเกมนี้กันแบบ คร่าวๆก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ก่อนที่จะไปว่ากันถึงตรงนั้นก็ขอบคุณด้วยนะครับ กับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ เงินเทอร์โบสินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนรถสมัครง่าย อนุมัติไวได้เงินเร็ว เปิดทุกวันกว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศนะครับ รถยนต์รับอายุสูงสุด 25 ปี วงเงินสูงสุด 500,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักแชท Facebook หรือว่าจะสมัครได้เลยนะครับ ที่นี่ 24 ชั่วโมงนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวครับ อัตราดอกเบี้ย 15-24% ต่อปี เงื่อนไขและการพิจารณาสินเชื่อเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับ Corkcicle ตัวจริงเรื่องแก้วเก็บอุณหภูมิจากอเมริกาครับ ผู้นำด้านแก้วเก็บอุณหภูมิที่ผสมผสานดีไซน์สวยทันสมัย และฟังก์ชันล้ำสมัยอย่างลงตัวนะครับ เก็บเย็นได้นานสูงสุด 25 ชั่วโมง เก็บร้อนได้นาน 12 ชั่วโมงครับ BPA ฟรีปลอดภัยทุกการใช้งาน มีหลากหลายรุ่นให้เลือกครับ เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ใครสนใจก็แอดไลน์ไปสั่งซื้อหรือว่าสอบถามดีลสุดพิเศษได้เลยนะครับ ตึงคอตึงบ่าตึงไหล่ขอแนะนำขบวนทัพทาดีครับ มีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกจับจองครับ พกพาง่ายคลายปวดได้ทั้งวันครับ และ LEO ครับ ผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการ LEO เชียร์ด้วยกันมันกว่าครับ และ LEO รวมกันมันกว่าครับ ขอบคุณด้วยกับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆเจ้าเลยนะครับมาว่ากันถึงรายละเอียดหลังเกมกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เริ่มต้นด้วย 11 ตัวผู้เล่นที่ลงสนามก็ผิดไปจากที่คาดครับ ตอนแรกคาดว่าจะ drop ลูกรักโคดี้กักโป แล้วก็ส่งเคอร์ติสโจนลงมา แต่ว่าก็กลายเป็นว่าใช้ชุดเดิมเลยครับ โคดี้กักโปก็เล่นประจำทางฝั่งซ้าย กองหน้าเป็นฮูโกเอกิเตเก้ฝั่งขวาก็เป็นโมซาร่า ในขณะที่ที่เหลือครับโดมินิกสบอสไซก็ ลงไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเหมือนเดิม ที่เหลือก็ชุดเดิมๆเลยครับโกนาเต้ฟานไดเคอร์เกส แดนกลางก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไรอันกาเฟนแบกแล้วก็รวมไปถึงฟอร์เรนเวียต เริ่มเกมมาต้องยอมรับว่าในครึ่งเวลาแรกเนี่ย แทบจะครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยเป็นของซิตี้เลยครับบอลแทบจะ one way ได้เหมือนกันครับโอเคล่ะ โอกาสลุ้นประตูซิตี้อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีลิเวอร์พูลทำได้ดีที่สุดในครึ่งเวลาแรกเท่าที่ผมมองดูเนี่ยทำได้แค่วิ่งไล่บอลเท่านั้นเองโอเคล่ะอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เป็นของลิเวอร์พูลบ้างแต่ก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ครึ่งแรกเป็นครึ่งที่ลิเวอร์พูลเปิดโอกาสให้ซิตี้ได้ลุ้นประตูค่อนข้างบ่อย มีจังหวะโต้กลับบ้างดูแต่ก็ยังไม่ได้ดู หวือหวาพอจะเล่นงานแนวรับของซิตี้ได้ก็ต้องยอมรับครึ่งแรกเป็นเกมของซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าโอเคจังหวะจะแจ้งการครองบอลทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของฝั่งซิตี้หมด จบครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 นะครับครึ่งหลังต้องชมทางด้านอาร์เนอร์นะครับเพราะว่า ก็ปรับมาดีแก้มาดีแล้วก็ นักเตะก็ตอบสนองได้ดีครับลงไปครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าทั้ง เปอร์เซ็นต์การครองบอลจังหวะการเข้าทำหรือ อะไรต่างๆนานาทั้ง โอ้โหเสียงชงเสียงเชียร์บรรยากาศในแอนฟิลด์ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่สุดยอดแล้วนี่คืออีกหนึ่งเกมที่เป็นเกม คุณภาพเกมหนึ่งของ2ทีมที่ ทำผลงานได้ดีมากๆในเกมนี้นะครับซิตี้เองก็มาในแบบที่อาจจะไม่ได้ full team มากแต่ก็ยังคงเป็นซิตี้ซิตี้ก็คือซิตี้ ยังคงประมาทไม่ได้แล้วก็ ถ้าเปิดโอกาสให้เขาเมื่อไหร่ก็โดนลงโทษเมื่อนั้นโอเคครับสุดท้ายลิเวอร์พูลมาได้ประตูขึ้นนำจากฟรีคิกสุดสวยของโดมินิกโซบอสไลน์ในนาทีที่ 74 ก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายเกมประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เป็นฟรีคิกที่ก็ต้องได้รับคำชมว่ายิงดีมากๆทั้งทรงพลังทั้งทิศทางทั้งอะไรต่างๆนานาใครได้ดูการถ่ายทอดสดเนี่ยภาพช้าแทบจะมาร่วม10ครั้งครับ replay แทบจะมา10ครั้งเลยครับย้อนให้ดูน่าจะ10ครั้งได้สำหรับฟรีคิกของโดมินิกโซบอสไล ด้วยอะไรก็ตามแต่แหละพอลิเวอร์พูลขึ้นนำ รูปเกมมันถูกบีบให้ลงไปตั้งรับอยู่แล้วครับจะบอกว่าลิเวอร์พูลผ่อนก็คงจะไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าซิตี้เองก็ต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่บีบให้ลิเวอร์พูลต้องลงไปตั้งรับอยู่แล้ว แล้วก็สุดท้ายในนาทีที่ 84 ก็มาเสียประตูตีเสมอจาก จังหวะที่ ผมใช้คำว่าเป็นจังหวะผิดพลาดครั้งเดียวในครึ่งหลังของแนวรับลิเวอร์พูลเลยครับ เพราะเอาตรงๆครึ่งหลังซิตี้แทบจะไม่ได้ขึ้นมากดดันแนวรับลิเวอร์พูลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ครึ่งหลังเนี่ยครั้งเนี้ยถ้าจะเป็นครั้งแรกเลยที่แนวรับลิเวอร์พูลเปิดโอกาสให้ซิตี้ตั้งแต่จังหวะแรกที่โกนาเต้ ขึ้นแย่งโหม่งกับฮาแลนด์แล้วขึ้นช้ากว่าครับสุดท้ายปล่อยให้ฮาแลนด์ได้โขกเช็ดต่อมาหลุดมาถึงแบร์นาโดซิลวาที่ หลุดกำดักล้ำหน้ามาซึ่งคนที่ยืนห้อยเป็นตัวสุดท้ายนั่นก็คือ โดมินิกโซบอสไลเองครับจังหวะนี้จะโทษโดมินิกโซบอสไลได้ไหม ก็ได้ไม่เต็มปากครับ คือด้วยความที่เจ้าตัวเองก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่กองหลังมืออาชีพ เพราะฉะนั้นในจังหวะในการ ยืนตำแหน่งจังหวะในการเช็คไลน์เนี่ยมันไม่มีทางเป็นธรรมชาติของแนวรับแน่ๆครับ จังหวะนั้นเห็นเลยว่ายืนนิ่งเป็นสากกระเบือเลยครับ คือจะโทษก็โทษไม่ได้ครับ เพราะวันนี้โดมินิกโซบอลก็ช่วยทีมมากๆ ช่วยเยอะมากๆ ทั้งเกมรับก่อนหน้านี้ แล้วก็รวมไปถึงฟรีคิกให้ทีมขึ้นนำสุดท้ายด้วยความที่เขาไม่ใช่กองหลังมืออาชีพครับ เจ้าตัวก็รู้ตัวว่าตัวผิดพลาดครับ เพราะว่ายืนห้อยเป็นคนสุดท้ายแบบที่ไม่ได้ขยับตามเพื่อนไปเลยครับ จนสุดท้ายแบร์นาร์โดซิลวาหลุดกับดักล้ำหน้าแล้วก็ยิงสวนตัวอลิสันเบเกอร์เข้าไป หลังจากเกมเสมอกัน 1-1 เกมก็ยิ่งเปิดมากกว่าเดิมลิเวอร์พูลก็พยายามจะเปิดเกมรุก สู้ต่อ เกมเปิดมากๆ จนสุดท้ายท้ายของท้ายเกมนาทีจะบอกว่าบาปได้ไหม ก็ไม่ถึงกับบาปดีเพราะทดเวลากัน 7 นาที สุดท้าย ลิเวอร์พูลเสียจุดโทษจากอลิสันเบเกอร์ที่ คือจังหวะนี้จะถามถ้าถามส่วนตัวนะผมก็ไม่โทษอลิสันเบเกอร์นะคือมันก็ไม่มีใครรู้อีกว่าถ้าไม่พรวดออกไปในจังหวะนั้นเนี่ย ผู้เล่นแมนซิตี้ จะทำอะไรกับ บอลได้มากน้อยขนาดไหน หรือจะทำให้มันเกิดอันตรายจากจังหวะนั้นมากน้อยขนาดไหน ไม่มีใครรู้ครับอลิสันเบเกอร์ยังไงก็ต้องออกไปก่อนครับ เพียงแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะ follow through แล้วที่พอมันออกไปแล้วเนี่ยมันก็ถอยกลับไม่ได้แล้วนะครับ ยิ่งเป็นการสไลด์ตัวออกไปเพื่อจะบล็อกบอลหรืออะไรก็ตามแต่ สุดท้ายเสียจุดโทษโดยที่ไม่ต้องไปดู VAR ใดๆทั้งสิ้นครับ เออร์ลิงฮาแลนด์สังหารเข้าไป ขึ้นนำ 2-1 ลิเวอร์พูลพยายามครับ ยังพยายามอยู่กับช่วงเวลาที่เหลือ เพราะตอนโดนเนี่ยน่าจะเป็นนาทีที่ 90 บวก 2 บวก 3 ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องทดต่อไปอีกสักอย่างน้อยๆก็ 2 นาที 3 นาทีจากจังหวะ ปัญหาจุดโทษโน่นนี่นั่นประท้วงจังหวะดีใจต่างๆนานาลิเวอร์พูลก็ยังพยายามอยู่ครับ ในขณะที่ทีมตามหลังก็ยังพยายามอยู่ก็พยายามจะเปิดเกมรุกอาริซอนขึ้นมาหมด จังหวะยิงนอกกรอบของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เกือบจะย้อยเช็ดคานเข้าอยู่แล้ว ดอนนารุม่าก็เซฟได้ จนสุดท้ายนำมาซึ่งจังหวะโต้กลับที่อลิสันเบเกอร์ ขึ้นมาเล่นเกมรุกแล้ว แล้วก็เป็นเรยานชายกี้ครับที่ ได้หลุดเดี่ยวแล้วก็ เบิ้ลบอลขึ้นหน้าไปให้เออร์ลิงฮาแลนด์ไปเล่นต่อวิ่งแซงโดมินิกสบอสไลโดมินิกสบอสไลดึงก็แล้ว จนสุดท้ายโดมินิกสบอสไลแซงไปได้ฮาแลนด์ดึงกลับบอลกลิ้งหลุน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 เข้าประตูไป ผู้ตัดสินทีแรกให้เป็นประตู 3-1 แล้วนะครับ สุดท้ายมีดราม่าเพราะว่า VAR เช็คจังหวะนี้ว่ามันควรจะต้องเป็นจังหวะฟาวล์ของโดมินิก สบอสไลก่อนหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นจังหวะฟาวล์ก่อน โดมินิก สบอสไลเท่ากับใบแดงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอย่างไหนคุ้มกว่ากัน การแพ้1-2 แล้วเสียโดมินิก สบอสไลกับใบแดงตรง กับแพ้1-3 โดยที่ทีมไม่เสียโดมินิก สบอสไลไป ไม่รู้อย่างไหนคุ้มกว่ากัน เพราะสุดท้ายแล้วจบเกมที่ ลิเวอร์พูลแพ้ไป1-2 คาบ้านทั้งที่ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปเลย ผมไม่คิดว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะไม่มีแต้มจากฟอร์มการเล่นในค่ำคืนนี้นะครับ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลอย่างน้อยๆควรจะมีสักหนึ่งแต้มควรจะมีอะไรติดไม้ติดมือให้กับความพยายาม ของลิเวอร์พูลบ้างครับ แต่ว่าอย่างนี้แหละครับ ฟุตบอล เมื่อคู่ต่อสู้คือแมนซิตี้ที่ก็ต้องการ 3 แต้มเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่คือ อีกหนึ่งบทเรียนครับที่ขึ้นนำแล้วไม่สามารถปิดเกมได้จบเกมให้ได้รักษาสกอร์ไว้ได้ ก่อนเริ่มเกมอาร์เนอ สล็อตให้สัมภาษณ์ว่านี่คือเกมที่พวกเขาก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเหมือนกันว่าทีมจะมีพัฒนาการขึ้นไปขนาดไหนจากเกมแรกที่พวกเขาแพ้ซิตี้มา 3-0 ซึ่งหลังจากจบเกมแล้วอาร์เนอ สล็อตคงจะเห็นแล้วว่าเกมนี้ทีมพัฒนาการ ไปถึงไหน เป็นหน้าที่ของอาร์เนอ สล็อตแล้วครับที่จะต้องไป ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขครับโอเคเกมนี้อาจจะไม่ได้แย่ จนมองไม่เห็นอนาคตเลยแต่สุดท้ายมันก็คือเกมที่พ่ายแพ้แล้วก็ไม่มีแต้ม แล้วก็รักษาสกอร์ไม่ได้ทั้งที่ทีมขึ้นนำไปก่อน จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ความผิดพลาดส่วนบุคคลหรือนานาจิตตัง สุดท้ายอาร์เนอ สล็อตเป็นคนต้องหาคำตอบให้ได้ครับว่าเกมนี้ในมุมมองของเขามันมีพัฒนาการขึ้นหรือเปล่านะครับส่วนดราม่าอื่นๆจังหวะมาเกยอะไรที่ตัดไปก็แล้วกันมันไม่ได้มีความสำคัญณตรงนี้ละเอาเป็นว่าณตอนนี้อันดับตารางคะแนน เสียหายแน่นอนครับกับความพ่ายแพ้ณตอนนี้ ตามอันดับที่ 4 อย่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็น 5 แต้มเข้าไปแล้วนะครับเป็น 5 แต้มเข้าไปแล้วแล้วไหนจะมีเชลซีอีก ก็ต้องยอมรับแหละว่าตอนนี้นะสถานการณ์ดูจะ ลำบากพอสมควรครับกับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ โอเคพื้นที่มันได้ 5 ทีมเนี่ยแต่ณตอนนี้เนี่ยการตามหลัง ทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างลำบากพอสมควรครับแต่หนทางยังอีกยาวไกลครับอีก 10 กว่านัด เมื่อมันยังไม่จบซีซั่นก็ต้องลุยกันต่อครับก็ต้องกลับมาให้ได้ครับ ผมเชื่อว่า เกมนี้คงไม่ได้ทำให้ทีมท้อแท้ลงครับผมคิดว่าเกมนี้จะเป็นพลังบวกให้กับทีมได้ด้วยซ้ำ อาร์เนอ สล็อตครับเป็น เฮดโค้ชมีหน้าที่บริหารจัดการก็ต้องดึงสติลูกทีมกลับมาให้ได้ครับนี่คืออีกหนึ่งบทบาทที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเหมาะที่จะเป็น ผู้นำของลิเวอร์พูลชุดนี้หรือเปล่านะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคุยหลังเกมในค่ำคืนนี้ครับ น่าเสียดายจริงๆ ควรจะมีอะไรติดไม้ติดมือบ้างนะครับ กับความพยายามในค่ำคืนนี้ครับ แต่เมื่อไม่มีก็ต้องลุยกันต่อแล้วก็เริ่มกันใหม่ครับกลางสัปดาห์ลุยกันต่อเลยครับ หวังว่า <laughs> ใช้คำว่าหวังว่าอีกแล้วนะครับ เป็นซีซั่นที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็หวังว่า จะ comeback กลับมาได้แล้วก็ ทำได้ดีก็แล้วกัน ถ้าจะไม่ผิด โปรแกรมน่าจะเป็นการไปเยือนซันเดอร์แลนด์ที่ยังไม่เคยแพ้ใครในบ้านด้วยครับ หนักของโคตรหนักอีกแล้วนะครับ แต่ ลุยกันต่อครับ กลางสัปดาห์เจอกัน